กับผมนายชยศจันทมานเจ้าหน้าที่ เจ้าพนักงานราชทัณฑ์ห้าเรือนจำกลางขวางผู้ต้องขังสองกลุ่ม ทะเลาะวิวาทกัน
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่คุกบางขวางครับ
สิบสองปี ห้าคนตายไปสี่ศพ
เฮ้ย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  เอ็งคิดว่าพวกเอ็งแน่เหรอเอ็งแน่ใช่ไหม เอ็งคิดว่าพวกเอ็งเป็นเจ้าพ่อเหรอฮะมาดิมากว้างๆมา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 
โอ้โห แน่เว้ยแน่เว้ยเจ๋งว่ะ
ไอ้นี่ยังเปรี้ยววะเนี่ย ไอ้นี่กี่คนวะ
มีคนเดียวแต่เปรี้ยวเว้ยมีอะไรบ้าง
นั่นมันเปรี้ยวครับมันเปรี้ยวซักสามคนนั่นแยงๆแล้วนะเนี่ย
เอ็งเป็นอะไรพวกเอ็งวะเนี่ย
เปรี้ยวเว้ยมีอะไรป่ะ
เฮ้ยเอ็งมาคนเดียวข้ามีสามคนนะเว้ย
แต่ข้าเปรี้ยวเว้ยมีอะไรป่ะ
เอาตกลงเอ็งเปรี้ยวว่างั้น
เปรี้ยวมากด้วยมีอะไรป่ะ
โอ้โห
เอา บอลโอ้ยนั่นเปรี้ยวปริ๊สสงสัยอยากเป็นยำยำเละเลยเอาเอาหนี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 ให้ทันนะเร็ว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 
แหม บอกว่าเปรี้ยว ไม่ใช่ตะลิง
ตัดเห็นยายชีลงถังอุจจาระดูมันทำโอ้ย
เอาไหนว่าเปรี้ยวโดนลงถังทำไมวะน่ะ
ก็นี่ไงเปรี้ยวแต่เปรี้ยวอมเหลืองเว้ยมีอะไรป่ะ มาดิมาดิเข้าไปเลยนี่นี่นี่ตอนนี้กำลังเปรี้ยวเลยรู้สึกว่าเปรี้ยวเต็มที่กัดเปรี้ยวเต็มที่เปรี้ยวจนขี้ติดมาเก่ง แน่จริงมาดิมาลงมาเลยมามาใกล้ๆเราจะออกไปกอดจูบไปฟัดไปเหนียวกันนะมาเลยมาดิมาตอนนี้รู้สึกว่าเปรี้ยวมาก
โอ้โหเอาเอาเอาพวกคุณเอาเถอะ
นะ เปรี้ยวเต็มที่เลยเอาเฮ้ยไปไหนอะเฮ้ย
เอาเอาสิมันบอกมันเปรี้ยวเต็มที่แล้วเอาเลยพี่แน่จริงยำมันเลยเออโอ้ยเหม็น
ก็โดดลงไปในถังส้วมพอโดดลงไปเสร็จก็สักพักก็ขึ้นมา พอขึ้นมาเสร็จแล้ว ตัวเนี่ยเปื้อนอึไปหมดเลยรอดพ้นจากที่จะโดนทำร้ายเพราะอึแท้ๆ
ขอขอบคุณคุณชัยยศจันทบาลพนักงานราชทัณฑ์ห้าเรือนจำกลางบางขวางเจ้าของเรื่องรอดเพราะอุจจาระ